สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้ามีเรื่องสำคัญมากมาเตือนน้องๆหลานๆ โดยเฉพาะคนที่สนใจไปทำงานต่างประเทศนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีการโพสต์รับสมัครหมอนวดไปทำงานที่ประเทศแคนาดา ป้าตรวจสอบแล้วพบว่าเข้าข่ายมิจฉาชีพค่ะ
Scammers มิจฉาชีพ
เพื่อไม่ให้ใครต้องตกเป็นเหยื่อ วันนี้ป้าจะมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยนะคะว่า รูปแบบการหลอกลวง รายได้จริงของงานนวดในแคนาดาที่ควรจะเป็น กฎหมายแรงงานของแคนาดา เรื่องการจ้างงานและ LMIA รวมไปถึงข้อแนะนำวิธีตรวจสอบงานที่ถูกต้อง และวิธีป้องกันสำหรับผู้ที่อยากไปทำงานต่างประเทศนะคะ จากที่มีการโพสต์ว่า รับสมัครหมอนวดด่วนประเทศแคนาดา เงื่อนไขที่เขาบอกก็จะมีว่าเป็น
เพศหญิง
หญิงอายุไม่เกิน 60 ปี รายได้วันละ 250 เหรียญแคนาดา หรือว่าประมาณ 6,500 บาท มี OT ชั่วโมงละ 40 ดอลลาร์ โอ้ มีสวัสดิการที่พัก อาหาร ยูนิฟอร์ม แต่ที่น่าสงสัยก็คือว่าทำไมไม่มีชื่อร้าน ไม่มีที่อยู่จริง ไม่มีข้อมูลนายจ้างใด ๆ เลยนะคะ พอน้องที่เขาไปคุยแชทมา เขาก็บอกว่าผู้สมัครเนี่ยต้องโอนเงินก่อน 35,000 บาทแน่เพื่อที่จะให้ร้านเนี่ยดำเนินการเรื่องวีซ่าทำงานแน่
Scammers มิจฉาชีพ
อะไรบ้างที่บ่งบอกถึงความผิดปกติของโฆษณานี้ 1. ไม่มีชื่อร้านหรือว่าชื่อนายจ้างงานจริง ต้องระบุที่อยู่แล้วก็ข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ 2. รายได้สูงเกินจริง ค่าแรงขั้นต่ำในแคนาดาเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 15-17 เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง ซึ่งก็หมายความว่าถ้าทำงาน 8 ชั่วโมงเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 120-136 เหรียญต่อวัน ไม่ใช่ 250 เหรียญนะคะ
No.
3. ชั่วโมงทำงานไม่สมจริง เขียนว่าทำงานวันละ 12 ชั่วโมง ซึ่งนั่นน่ะผิดกฎหมายแรงงานของแคนาดาจริงๆเลยนะคะ 4. เรียกเก็บเงิน 35,000 บาท นี่ป้าคิดว่าเป็นการขอเงินงวดแรกนะคะ น่าจะมีหลอกงวดต่อไปอีก
No.
ซึ่งผิดกฎหมายชัดเจนนะคะ แค่ 35,000 บาทแรกเนี่ยไม่ถูกแล้วนะคะ เพราะว่าตามกฎหมายของแคนาดา ค่าธรรมเนียมการนำเข้าแรงงานต่างชาติอย่างเช่น LMIA เนี่ยต้องเป็นนายจ้างเป็นฝ่ายจ่ายไม่ใช่ลูกจ้างนะคะ
Income รายได้
ทีนี้ก็มาดูรายได้จริงๆ ใครที่อยากรู้ว่ารายได้จริงของหมอนวดในแคนาดาเป็นอย่างไร โดยทั่วไปแล้วเนี่ยร้านนวดหรือว่าสปาเนี่ยจะจ่ายตามค่าแรงขั้นต่ำหรือว่าอาจจะมีส่วนแบ่งจากค่าบริการนวดค่ะ รายได้หลักมักจะมาจากทิปของลูกค้านะคะ ซึ่งอาจจะเพิ่มจาก 25-50 ดอลลาร์ต่อวัน ขึ้นอยู่กับเมืองแล้วก็จำนวนลูกค้า ดังนั้นเนี่ยรายได้จริงก็อาจจะอยู่ที่ 2,000 ถึง 3,000 เหรียญต่อเดือน ไม่ใช่สูงเกินจริงอย่างที่โพสต์นั้นบอกนะคะ
Labor Law กฎหมายแรงงาน
น้องๆหลานๆหลายคนอาจจะไม่ทราบว่ากฎหมายแรงงานแคนาดาเนี่ยมีข้อกำหนดชัดเจนเลยว่า ลูกจ้างต่างชาติที่เข้ามาทำงาน ต้องมี work permit ที่ถูกต้อง นายจ้างต้องยื่นขอ LMIA Labor Market Impact Assessment ก่อนจ้าง ซึ่งก็คือต้องได้รับอนุญาตจากรัฐให้แรงงานต่างชาติเข้ามาทำงานแทนคนในประเทศนะคะ และห้ามเก็บค่าใช้จ่ายจากลูกจ้างทุกกรณี นายจ้างต้องเป็นฝ่ายจ่ายเองค่ะ ดังนั้นถ้าเจอโพสต์ที่บอกให้โอนเงินเพื่อทำเรื่องงาน สรุปได้เลยค่ะว่าไม่ถูกกฎหมายค่ะ ทีนี้ก็มาดูวิธีตรวจสอบงานถูกกฎหมายและป้องกันการถูกหลอกกันนะคะ ถ้าอยากไปทำงานต่างประเทศจริงๆ เราก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเองค่ะ อย่างเช่นวิธีแรกนะคะ ตรวจสอบชื่อเอเจนซี่กับกรมการจัดหางานของไทยว่ามีใบอนุญาตถูกต้องหรือเปล่า เว็บไซต์ของกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานก็คือ www.doe.go.th ค่ะ แบบที่ 2 ก็คือตรวจสอบเอเจนซี่ถูกกฎหมาย แล้วก็ชื่อนายจ้างในเว็บไซต์ของรัฐบาลแคนาดานะคะ จากเว็บของ RCIC หรือว่า Recruiter ก็ได้ เดี๋ยวป้าขึ้นตัวหนังสือไว้ให้ทั้งบทนี้หน้าจอนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเขียนเอาไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นเว็บทางการของ RCIC ที่ปรึกษาด้านการ
ย้ายถิ่นฐาน
ของแคนาดาที่ได้รับการควบคุมได้เลยค่ะ แบบที่ 3 เนี่ยมันเลยค่ะ ตรวจสอบหนังสือที่ได้รับอนุมัติจากรัฐบาลให้จ้างคนต่างชาติ ที่ป้าพูดไปแล้วก็คือ LMIA นั่นเอง โดยที่ขอให้เอเจนซี่หรือว่านายจ้างเนี่ยแสดงหนังสือการได้รับอนุมัติ LMIA ภาษาอังกฤษก็คือ LMIA Approval Letter ที่มีชื่อบริษัท ตำแหน่งงาน แล้วก็เลขของ LMIA 7 หลักนะคะ ที่เขาจะได้รับตรงจากกระทรวง ESDC ของแคนาดาค่ะ ตรวจสอบไปเลยค่ะว่าเลข LMIA เนี่ยตรงกับข้อมูลที่จะกรอกในระบบ IRCC จริงหรือเปล่า
Yes, ma'am.
และแบบสุดท้ายค่ะ ติดต่อสอบถามโดยตรงกับร้านหรือว่าสปาในแคนาดา ผ่านเว็บไซต์ทางการ ไม่ใช่เพียงแค่แชทกันในแอปนะคะ ป้าก็ขอเตือนไว้ค่ะว่า ความฝันในการไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี แต่เราต้องระวังไม่ให้ถูกหลอกค่ะ ถ้าเจอโพสต์แบบนี้ อย่าเพิ่งรีบโอนเงิน ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนทุกครั้งค่ะ อะไรที่มันง่ายไปแต่ต้องจ่ายด้วยราคาที่สูงมักไม่ใช่ของจริงนะคะ ถ้าน้องๆหลานๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ต่อ เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามอิสานอินเตอร์ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย